อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนี่ก็จะตั้งอยู่ใน อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัด บุรีรัมย์ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดมาจากตัวจังหวัดนี่ก็ไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับ ขับรถก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ยผมมาจาก จังหวัดสระแก้วนะครับ มาจากปราสาทหินสะดกกกธม ก็ ก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งจากที่นั่น ผมเลือกที่จะมาเส้นทางสายสามสี่แปดตัด อุทยานแห่งชาติตาพระยามานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังใกล้ที่จะถึง อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งแล้วครับ เส้นทางจริงๆก็จะเข้าได้หลายทางนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมก็เชื่อ Google นะครับ Google ให้มา ทางเล็กๆ แต่ว่า ก็ขับแล้วก็สะดวกนะครับ คือไม่มีรถเลย เส้นทางดีตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งแล้วนะครับ เราก็ จะต้อง เอ่อขึ้นเขา ครับ เส้นทางก็อาจจะค่อนข้างชันนิดหน่อย แต่ว่ารถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ถือว่าโค้งแล้วก็ ชันมากพอสมควรเหมือนกัน ก็ต้องขับช้าๆเลยล่ะ แต่วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ รถที่สวนลงมาก็ยังไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง เกือบเกือบบ่ายสองแล้วก็คงถึงประมาณบ่ายสองพอดี แต่ต้องใช้เกียร์ต่ำตลอดเลย อ่า ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้ ตอนนี้ก็มาถึงปากทางเข้าของอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งแล้วนะครับ
อยู่
ครับผม
อันนี้จะเข้าด้านหลังไหม
จะเข้า เอ่อจะเข้าด้านหลังหมายความว่าไงนะครับ
คือมันมีทางเข้าสองทางอันนี้คือประตูด้านหลัง
ครับ อ๋อเหรอครับ
เสียค่ารถห้าสิบบาท ค่าคนคนละยี่สิบ
ก็เหมือนกับด้านหน้าใช่ไหมครับเข้า
ด้านหน้าเสียแต่ค่าคน รถจอดฟรี มีร้านอาหาร มีร้านขายของ
อ๋อแล้วด้านหน้าต้องไปด้านไหนอะครับ
นี่น่ะ ตรงไปนี่เลยค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อถ้า
มันสวยกว่าด้านหลังค่ะ
อ๋องั้นผมก็ต้องไปด้านนี้ใช่ไหมครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เข้าผิดด้านนะครับ เดี๋ยวต้องเลยไปอีก โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาถึงทางเข้าอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมาถูกนะครับ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถแล้วก็มีคนจอดกันเพียบ มีร้านอาหารเพียบ อันนี้เรียกว่าทางเข้าด้านหน้านะครับ ซื้อบัตรตรงนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะทางนี้ค่ะ
อ๋อ ผิดทาง
กี่คนคะ
คนเดียวครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กผู้ใหญ่นี่เท่ากันไหมครับ
เด็กเล็กไม่เสียค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าต่างชาติอะครับ
ต่างชาติหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ
กี่คนคะ
ตอนนี้ก็ได้ตั๋วเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ สำหรับวันนี้เพราะว่ามีวันที่สแตมป์อยู่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในบริเวณตัวปราสาทเลย ที่นี่ก็ต้องบอกว่ากว้างใหญ่มากๆ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ ที่จอดรถเนี่ยก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีที่จอดรถผมว่าจอดได้เป็นร้อยคันเลย แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะไปหมด อย่าเข้าผิดนะครับ ตะกี้เข้าข้างหลังมาแล้ว เข้าข้างหลังจะเสียตังค์เพิ่มเพราะเสียค่าที่จอดรถด้วย แต่ข้างหน้านี่ไม่เสียนะครับ แล้วก็ดูจากบริเวณแล้วเนี่ยที่นี่ก็เหมาะกับการที่จะพาครอบครัวมาได้นะครับ เด็กๆก็มาได้ ผู้ใหญ่ก็มาได้ครับ แต่ว่าวีลแชร์อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ไปจนปิดนู่นประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันดีกว่า ผมก็อยากเข้าไปดูแล้วเพราะว่าที่นี่ใหญ่มาก แล้วก็ร่มรื่นมากเลย วันนี้อากาศดีมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยบ่ายสองครึ่งแล้วอ่ะ เพิ่งประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเอง ลมดีมากเลยครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในปราสาทแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็ที่เห็นข้างหลังก็คือทางเดินที่เดินเข้ามานะครับ ก็ต้องมีประมาณสัก สองสามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นสูงนะครับ ก็เอาเป็นว่าสูงเลยเหมือนกับภูเขาทองครับ ที่นี่ก็เป็นศาสนสถานตามศาสนาฮินดูนะครับ ซึ่งอายุก็ประมาณพันปีแล้วนะครับ ก็มีทั้งเด็กๆ มีทั้งคุณตาคุณยายมานะครับ ถ้ามองไปข้างหลังเห็นไหมครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก ก็คิดว่าจริงๆแล้ว น่าจะเป็น เป็นตารางกิโลเมตรเลยนะครับ พื้นที่ ที่นี่ถ้าจะมาชะโงกทัวร์เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณสัก ผมว่าชะโงกไม่ได้อะต้องมีประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเลยแหละ พอเดินเข้ามาก็เหนื่อยแล้ว เราไม่รู้ว่าเราควรที่จะหยุดใช้เวลาโพสท่าตรงไหนนาน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะถึงไฮไลท์ยัง หินต่างๆที่สร้างเนี่ยเป็นศิลาแลงนะครับ ก้อนหนึ่งก็ใหญ่มากเลย ถ้าคิดถึงว่ามันถูกสร้างมาแล้วประมาณพันปี คนที่สร้างต้องเก่งมากๆ ข้อดีของศิลาแลงก็คือไม่ต้องใช้ปูนนะครับ มันติดกันเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในต่อครับ เดินเริ่มหอบใกล้ๆอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยที่เขาพนมรุ้งเนี่ยก็จะมีปราสาทหินอีกแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าปราสาทเมืองต่ำเหตุที่ช่างตั้งชื่อว่าปราสาทเมืองต่ำเนี่ยก็เพราะว่ามันอยู่ที่ต่ำกว่าเขาพนมรุ้ง โอเค ตอนนี้ก็ได้ซื้อบัตรแล้วนะครับ อันนี้เป็นอัตราค่าเข้าชม วันนี้เข้ามาในปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับ ก็บริเวณกว้างขวางนะครับ อันนี้เป็นทางเดินที่จะเข้าไปตัวปราสาท ปราสาทอยู่ทางด้านขวามือ ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับ ที่นี่จะค่อนข้างสว่างเพราะว่าหลังคาก็พังไปหมดแล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้ว อันนี้อยู่กลางตัวปราสาทเลยนะครับ นั้นข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโปร่ง อันนี้เดินผ่านทางด้านทางเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้ามาถึงผ่านกำแพงแก้วเข้ามา แล้วก็ถึงในส่วนที่เป็นโซนกลางของปราสาทนะครับ ก็กว้างใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านซุ้มประตูหน้าเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาสู่ในส่วนกลางของปราสาทเมืองต่ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวปราสาทอยู่ข้างหน้านะครับ ให้ดูด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาผมก็จะเป็นบาราย บารายก็คือสระน้ำนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ในการทำพิธีครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในส่วนลึกเข้าไป ซึ่งโหบันไดหินนี่จะสูงชันมากๆ โอเค เข้ามาสู่ในชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองก็จะไม่มีหลังคาแล้วนะครับ จะโปร่งโอเค แล้วก็กำลังจะเดินเข้ามาสู่ที่เป็นโซนกลาง ในโซนกลางเนี่ย จะมีปราสาทหินปนกับปราสาทที่เป็นอิฐแดงนะครับ ซึ่งจริงมีทั้งสองประเภทนะครับจริงๆแล้ว ครับผมกำลังยืนอยู่ชั้นในของปราสาทเมืองต่ำนะครับ ก็เป็นชั้นในของปราสาทประธาน ข้างขวามือนี้ก็คือปราสาทประธานนะครับ ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่มาก แต่ว่าที่มีที่น่าเสียดายก็คือว่าตัวปราสาทประธานองค์กลางนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างสี่องค์ที่อยู่โดยรอบเนี่ย มันได้ถูก ผุพังไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เป็นศิลาแลงนะครับ ก็จะแตกต่างจากที่ที่เขาพนมรุ้งนะครับ ก็จะเห็นศิลาแลงบ้างแต่ว่าไม่มากเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วปราสาทเมืองต่ำนี่เป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จริงมีองค์ปราสาทโดยรอบเนี่ยก็ค่อนข้างจะมาก แต่ว่าเสียดายที่ปราสาทประธาน ถ้าจะมองไปภาพข้างหลังเนี่ยนะครับ คือตรงกลางมันผุพังไปแล้ว ตอนนี้แสงกำลังจะหมดแล้วครับ เพราะว่าประมาณห้าโมงเย็น ก็ผมเดินมาอยู่ที่มุมหนึ่งของกำแพงแก้วนะครับ แล้วก็จะมี background มองกลับไป ที่ตัวปราสาทประธานแล้วก็ทั้งสี่องค์นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบริเวณส่วนที่เป็นโซนชั้นกลางนะครับ ของตัวปราสาทเมืองต่ำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีคนเลยนะครับ เพราะตอนนี้ประมาณสักห้าโมงครึ่งแล้วสำหรับที่นี่แล้วจริงๆก็กว้างมากนะครับ สามารถที่จะมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวได้ เด็กมาได้ผู้ใหญ่ก็มาได้ครับ เพราะว่าไม่ต้องขึ้นเขา แต่ว่าถ้าวีลแชร์นี่ไม่ได้เพราะว่าพื้นมันเป็นหินนะครับ แล้วก็คงจะเดินเข้ามาลำบาก จริงๆแล้วสามารถที่จะมาชะโงกทัวร์ได้นะครับ ที่นี่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาน้อยนะครับ ก็จริงๆใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง วิ่งถ่ายนะ วิ่งถ่ายรูปก็คิดว่าน่าจะโอเค แต่ว่าถ้าขึ้นเขาพนมรุ้งเนี่ยชะโงกทัวร์ไม่พอครับ ต้องมีประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลย เพราะว่ามันต้องเดินกลับ